สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงหนึ่งในดาวรุ่งคนสำคัญของ Barcelona กัน ตัวของเขาคนนี้เองเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าอายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองนะ แต่ลงเล่นในฟุตบอลระดับอาชีพไปแล้วเนี่ยมากกว่า สองร้อย นัดอีกนะครับผมเรียกได้ว่ามันจะเล่นเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ คือแบบว่าลงเยอะมากๆจริงๆเล่าจริงๆนะ ถ้ามันลงแบบเต็มๆกว่านี้ หรือว่าสุขภาพร่างกายมันพร้อมกว่านี้เนี่ย อาจจะเล่นได้ไปเกือบๆสามร้อย นัดแล้วด้วยซ้ำไป คนที่ผมพูดถึงอยู่เนี่ยก็คือตัวของเปดี้นั่นเองครับ เปดี้เองเนี่ยตัวของเขาเรียกได้ว่าเดบิวต์กับบาร์ซ่ามาในปี สองพันยี่สิบ ถูกไหม ตอนนั้นเนี่ยก็อายุแค่ สิบเจ็ด เท่านั้นเองนะครับผม คือแบบว่ามาถึงปุ๊บอะก็ขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมในอายุ สิบเจ็ด เลยอะคือมันแบบมาแบบทุกคนงงมากๆเลยนะครับ โดยในฤดูกาลแรกกับ Barcelona เนี่ยเขาลงเล่นไปทั้งหมดสูงถึง ห้าสิบสอง เกมกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เรียกได้ว่าโด่งดังมาเลยนะ เป็นแบบเป็นที่พูดถึงเป็น Talk of the Town นะครับในฤดูกาลปัจจุบันนี้เองเนี่ยตัวของเขาก็โลดแล่นได้อย่างงดงามนะครับผม แล้วก็ตัวจุดเด่นของเขาเองเนี่ยไม่ใช่การยิงประตูอะไรหรอก แต่ก็เป็นความขยันนะครับผม แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นความสม่ำเสมอที่ทำให้โค้ชเองเนี่ยเลือกเขาลงตลอดนะครับ ตัวของเขาในฤดูกาลนี้เองอ่ะก็ลงเล่นไปถึง สี่สิบแปด นัดแล้วด้วยนะครับผม คือลงเล่นไปเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมจุดเปลี่ยนของมันเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเปดี้อ่ะตั้งแต่เปิดมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะเขาก็เงียบหายไปเลยครับ แล้วก็เพิ่งจะกลับมาเนี่ยในฤดูกาลนี้ก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมในฤดูกาลอื่นๆที่ผ่านมาตัวของเขาประสบปัญหามากมายเลยนะครับผม แล้วก็เรียกได้ว่าทำให้อัตราการลงเล่นของเขาเนี่ยมันลดหายหวบลงไปเลยอย่างในฤดูกาลถัดมาหลังจากที่เดบิวต์กับบาร์ซ่านะก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง อ่ะจากลงเล่น ห้าสิบ เกมอ่ะเหลือเพียง ยี่สิบสอง เกมเท่านั้นเอง แล้วก็หลายๆเกมเนี่ยก็ลงเล่นไม่เต็มเวลาด้วยนะครับผม อย่างแค่ในลาลีก้าก็ลงเล่นไปเพียง สิบสอง นัดเท่านั้นเองนะครับ เวลาเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยด้วยนะครับผมถูกเปลี่ยนออกบ้างหรือว่าลงไปเป็นตัวสำรองบ้าง คือเรียกง่ายๆว่าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาก่อนจะถึงฤดูกาลปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่เดบิวต์มาปุ๊บฤดูกาลแรกปังเลย สาม ฤดูกาลถัดมาเงียบเลยนะครับผม แล้วก็ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างหนักด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บกล้ามเนื้อ แล้วก็อาการเจ็บแฮมสตริงที่ค่อนข้างจะเรื้อรังมากๆ ยังมีอาการเจ็บเข่าอะไรมาอีกนะครับผม ก็ต้องบอกกันเลยว่าประสบปัญหาสุดๆกับอาชีพค้าแข้งนะครับผม เรียกได้ว่าเปิดมาฤดูกาลแรกเนี่ยโหดจัด จากนั้นเนี่ยก็ดูดิ่งเงียบหายไปเลยนะครับผม พอเงียบหายไปเลยเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าอนาคตในโลกฟุตบอลเขาอะมันอาจจะกลายเป็นแบบ one season wonder ก็คือเก่งฤดูกาลเดียวแล้วก็มึงหายไปเลยอะไรแบบเนี้ย คือแบบว่าอาจจะไม่ได้รุ่งอย่างที่หลายๆคนคิดแล้ว แต่ในฤดูกาลนี้เองเนี่ยเขาก็กลับมาได้นะครับผม แล้วก็เรียกได้ว่ากลับมาฟิตปึงปังเลย แต่ถ้าว่าวันนี้เราไม่ได้จะมาพูดว่าเฮ้ยเขากลับมาแล้วหรือว่าอะไรยังไงนะ แต่เราจะมาพูดถึงสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยหายไปถึง สาม ฤดูกาลเลยแหละครับผม เรียกได้ว่า สิ่งที่เขาไปทำมาเนี่ย โดยปกติแล้วอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่เพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็เป็นสิ่งที่นักฟุตบอลส่วนใหญ่เขาทำกันนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับเปดี้นั่นเองมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตการค้าแข้งทำลายอาชีพของเปดี้ซะด้วยซ้ำแล้วสิ่งนั้นคืออะไรนะครับสิ่งนั้นก็คือการเล่นฟิตเนสอัปเกรดกล้ามเนื้อร่างกายนั่นเองในตอน สิบเจ็ด เนี่ยเปดี้ก็คือตัวแห้งมาเลยถูกไหมซึ่งบาซ่าเองเนี่ยก็ต้องการที่จะทำให้เขาตัวหนาขึ้นนะครับจริงๆแล้วนักเตะหลายๆคนก็ตัวหนาขึ้นมากๆเลยเนาะอย่างแบบจูดเบลลิงแฮมเนี่ยตอนอยู่ดอร์ทมุนด์นะก็คือตัวบางผอมแห้งมาเลยตอนนี้ลองมาดูจูดที่มาดริดดิโอ้โหกล้ามบึกเลยนะครับคือกล้ามบึกเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแย่เป็นเรื่องดีนั่นแหละแต่มันอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนเพราะว่าอย่างเมสซี่เองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีกล้ามเยอะๆถูกไหมเขาก็ยังเล่นฟุตบอลได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่ในมาตรฐานระดับสูงสุดที่นี่เองเนี่ยในกรณีของเปดี้เนี่ยนะครับผมหลังจากที่เขาได้มาอยู่บาร์ซ่าฤดูกาลแรกก็คือลงเล่นเต็มๆเลยอายุ สิบเจ็ด ถูกไหมแต่หลังจากนั้นเองเนี่ยก็เลยมีการอัปเกรดให้เขาเนี่ยได้เล่นฟิตเนสมากขึ้นเพื่ออัปเกรดกล้ามเนื้อนะครับผมให้มันใหญ่ขึ้นให้มันมีแรงมากขึ้นแต่กลายเป็นว่าพอเล่นฟิตเนสมาตลอดเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องลงเล่นด้วยอ่ะมันประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังมากๆโดยเฉพาะกล้ามเนื้อบริเวณ hamstring นะครับผมก็ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาก็คือโอกาสลงเล่นเนี่ยน้อยมากนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าเจ็บตลอดคือ เล่นกล้ามมาเสร็จปุ๊บต้องมาเตะบอลนะกล้ามเนื้อของเขามันรับไม่ไหวไงคือกล้ามเนื้ออันนี้ก็ต้องพูดก่อนว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันทุกคนก็มีกล้ามเนื้อในแบบของตัวเองถูกไหมแน่นอนแหละเราเล่นแบบนี้มันขึ้นเหมือนกันแต่ว่าการที่จะรับได้นานการที่จะรับได้ต่อเนื่องหรือว่าการที่เล่นเวทแล้วจะไปออกกำลัง cardio ต่ออะไรแบบนี้แต่ละคนเนี่ยมันมี limit ที่แตกต่างกันครับและเปดี้เองเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเล่นกล้ามเสร็จแล้วไปเล่นฟุตบอลต่อได้เลยมันทำให้มันเกิดอาการบาดเจ็บอย่างเรื้อรังมาโดยตลอดนะครับผมกับการที่เขาเล่นฟิตเนสมาตลอดในช่วงระยะเวลา สาม ฤดูกาลที่ผ่านมาและในฤดูกาลล่าสุดนี้เองเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับนั่นก็คือตัวของเขาเลิกเล่นฟิตเนสนะครับผมกูไม่สนแม่งละไม่เอาแม่งละกล้ามเกิมอะไรนะครับผมเขาบอกเลยนะว่าในฤดูกาลนี้ที่จู่ๆเขากลับมาลงได้อย่างเยอะมากๆนะครับผมณตอนนี้เองก็ลงไปแบบเกือบ ห้าสิบ นัดแล้วอะเล่นไป สี่สิบแปด นัดแล้วอาการบาดเจ็บหายเลยนะครับผมถามว่าทำไมครับเขาไม่ได้ทำอะไรพิเศษเขาแค่เลิกเล่นฟิตเนสเท่านั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยฟิตเนสเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเกือบที่จะทำลายชีวิตการค้าแข้งของเปดี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาฟิตได้แล้วก็เป็นการยืนยันว่าการเล่นฟุตบอลน่ะมันไม่จำเป็นที่จะต้องกล้ามบึกไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นฟิตเนสกันทุกคนคือมันแล้วแต่คนนะครับผมแล้วก็ร่างกายแต่ละคนเนี่ยก็รับความหนักหน่วงอะไรต่างๆได้ไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมเปดี้อ่ะถึงหายไปในช่วงระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมานะครับผมความโดดเด่นเนี่ยหายเงียบดำดิ่งปุ๊บหายไปเลยแต่ณตอนนี้เขากลับมาแล้วนะครับผมโดยวิธีการที่ทำให้เขากลับมาฟิตเต็มถังเล่นได้ฤดูกาลหนึ่งมากกว่า ห้าสิบ นัดเนี่ยก็คือการที่เขาเลิกเล่นเวทนั่นเองนะครับผม เอาเวลาไปเล่นฟุตบอลดีกว่าเอาเวลาไปพักผ่อนเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างไม่ใช่เวทไม่ใช่กล้ามเนื้อจะเป็นทุกอย่างของการเล่นฟุตบอลนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับผมที่เราได้นำมาฝากกับสิ่งที่เกือบจะทำลายชีวิตการค้าแข้งของเปดี้นั่นก็คือการกินเหล็กเล่นเวทนั่นเองนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ได้บอกว่าการเล่นเวทเป็นสิ่งไม่ดีนะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมตัวของผมก็เพิ่งจะเริ่มเล่นมาได้ไม่นานเหมือนกันก็คือมันแล้วแต่คนนะเราต้องดูร่างกายตัวเองเป็นสำคัญนะครับผมเพราะว่าร่างกายแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับผมรักษาสุขภาพแล้วก็สุขภาพดีแล้วก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนออกกำลังกายด้วยนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นในระยะยาวเลยแบบว่าหลายๆคนช่วงนี้ผมเห็นว่าอยากจะแบบสุขภาพดีทางลัดคือจริงๆแล้วผมว่ามันมันมันทำอะไรแบบในระยะยาวอ่ะมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็การออกกำลังกายอ่ะมันก็ช่วยหลายอย่างนะทั้งอารมณ์ของเราเองหรือว่าสภาพร่างกายทำให้สุขภาพมันดีโดยแบบในหลายๆด้านในทุกๆด้านนะแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็อย่าหนักเกินไปนะครับผมอย่างผมเองเนี่ยก็เล่นเวทบ้างอาทิตย์ละวันถึงสองวันแล้วก็เตะบอลไปวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยไปเดินอะไรอย่างเงี้ยก็คือหาทางให้มันได้ขยับร่างกายครับผมช่วงนี้ก็ไม่มีฝุ่นแล้วก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนออกกำลังกายนะครับผมก็ผ่านสงกรานต์กันมาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีนี้นะในปีสองพันยี่สิบห้าก็ถือได้ว่าเพิ่งผ่านปีใหม่ไทยมาเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Football World กับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ